สบายดีสวัสดีน้องพ่อแมนพี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกคนเนาะวันนี้มาโพก็สองสมาดิจะแล้วอิชุดเก่าเนาะทุกคนเนาะอ่ามือนีห้าก่ะโบไ่มียังไงเนี่ยสิพาทุกคนมาหายขี้แกบเนาะทุกคนเนาะนี่ลองขี้แกบของเฮาเนาะเพราะว่ามือนี้มีคนมาสั่งเกมห้าเสากระสอบเนาะทุกคนนะคะี่คลายขี้แกียบด้วยทุกคนมือน, er นี้ล้ายขีข้แกบ พวกคล้ายปกติเนี่ยนาะทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้เขามาสั่งใบประมาณสอบสมเด็จทุกคนเอาสอบมาให้บางนย่งนี่เดี๋ยวเขามาหายกันเนาะทุกคนเนาะก่อนเทาสิไปครับ zoom คลิปให้คิดเกียจเดี๋ยวฝากทุกคนใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเลยทุกคนเลยเดี๋ยวก็ขอบใจเนาะทุกคนสำหรับอ่าที่เขามาติดตามนะคะเขามาครส้ม o o m ะเนาะทุกคนเนาะขอบใจได้เลเด้อเดี๋ยวหายก็ได้เนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาหนุ่งเสื้อแขนยาวก่อนเนี่ยมันจะคลายเนาะทุกคนเนาะ ขี้เกบสอบละพันเนาะทุกคน,นขายสอบพันกีบขายถึกถึกทุกคนขายถึกถึกมาขายแพงแอกเดี๋ยวหนูเสียกันเน้ะทุกคนนะปอราะว่า,าขายเขาเนาะดิมันขายโอ้สิบบะหมี่อ่าเดี๋ยวหายเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระสอบที่เขาเอามาอหารเนาะทุกคนเศร้าหน่วยนี่แหละ มาหายเนาะทุกคนเนาะอยากอยากยังไงเนี่ยทุกคนแค่ไหน,นบ่ลบเนาะบ่ทุกคนเนาะขั้นมาล่มเนี่ยทั้งลังเนี่ยไงเข้ามาเนี่ยโอ้ไงเป็นไงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวสีหายกับำลองเาวเนาะวันนี้หายกับังองร้า,อา,า,อาสองคนอ๋อชุบชุบโซ ยามาเต์ได้เนาะมาหายวันนี้เพราะท่านไอซีเขาเนาะทุกคนเขาเพราะท่า,น,น,าทนมาวันนี้เพราะท่านไอซีเขาก็ได้โบมีเขามาซีก็ได้มาหายเก็บแล้ว มังมค่อยหอนไปได้น้อง,ง,อง,อท,งอท,ทุกคนนะเนี๋ยพาบงตอนท่ยังตอนเหตะทุกคนอาการเีกเริมพอนเนี่ยเนี่ยเอาของตักกันนะม,ม,มามาถึงได้แล้วสิาย คลิปหาคลิปเกมเล็กก็ก็โรคง่ายคลิปเด็กนอกทุกคนแต่เมื่อกี้การโรคไห้ทุกคนบางอีย่างเด็กสาเบือเบ่อแล้วทุกคนได้ลงอัพแต่แเฮ็ดเกหยาบตัวเตานะเดี๋ยวก็มีคลิปเดี๋ยวก็มีคลิปเกี่ยวกับเขาให้ทุกคนในเบือ่อีกเพระาะว,ว,ว่าเขาเกี่ยวก่บท่านแหลมเนาะทุกคนสิท่าให้ทุกคนเมังคู่มืออเกี่ยวกับเขาอย่าสิียาเบืออ่อเลย อย่าเบื่ออะไรตะกคนอะใบนี้ก็นอนเดียวให้น้องสาวมามัดให้ชิพายามีงคลิปให้ทุกคนเบิ่งขมือแล้วตะกคนนงให้เบิ่งขมือแต่ยาเบื่อกันเด้อทุกคนเด้อ โ uhm, อ้ยสิว่าอ uh ีนี่ก็เห็นดงอยู่คู่มืออยู่เบื่อด่เด้ออย่าว่าเลยสิกฝ่าเบื่อกันเด้อแล้วสิพยายามดงคลิปให้ทุกคนเบืงองมือเบื่อขันบมตัวขันบมตัวเด้อทุกคนเด้อ ท่านใพ้อยากห้เหตุคิดเกี่ยวกับยังกะบอกมาใดเด้อทุกคนด้อคอมเมนต์บอกมาไดท่านเหตุหาได้กะเหตุนะทุกคนท่านเหตุบ่ไดกะสเหืุเก่าเนี่ยทุกคนพอเอาบางเือเหตดคลิปคู่มือฮักกะสิเห็ดเหลี่ยเก่าคู่มือกะทุกคนก็สิเบื่อเห่าแล้ววันนี้น้องจะคลิปอันเก่าๆเนาะ ท่านใช่อยากให้เห็ดคิดเียวก,กับยังสมารถคอมเมนต์ใบถด่เติดโผล่เดี๋ยวเอาเห็ดหายกอกินต่บกมวอง,วงตองงับหมวงมก<อ>งินตับหมว่องไม่ขาดยังขาดไหนมีเราิ้บบุกนะวะหมวองก็มีกินหมวงอ่ะไม่กิน แล้วคุณสอนไหมเนี่ยพ่ออยากไปดินมัโค้งเลยแต่ว่าไปดินดอกคอเคออ่ะอืมไปไปแค่ขีดเองอ่ะถ้ามีมวยไปแล้ว <c oughs> นะนะคงเฉียวอะไรเดอร็มัน<ป>จะ,จะนมุมีคนอยากไปตัดฝานตาัดเนี่ย อย่าเร้ปีใหม่เป็นทาแตงเนาะเขาเปิดเด็ด,ดแต่เรปีใหม่ส่วนเราเมืม่อน,นั่นนี่ข่อยไปส่วนเราปีใหม่ถักกันคือในแป๊ะมันเป็นคือจักคือจะไปกับข้าวเดียวค yeah. ือพอแล้วไปแต่ในศาสนา ไดนรถอเกี้ยวอันไหนก็ไม่จะขาดสายกมรถเียวไะไว่มนรอีาวนไอีเกี้ยวอันอยู่นถอีเกียวันไอไเยอีขาวรพ่อรถพ่อทางหนาเราเดินเ้าอากะุ้ยขึ้นทางดังเลยดหนัใ่ไหมนาโอ้ยมึงมีบนพดรถกระบะห้านี่ทางวันห้านี่ Foto ya. Ya, mana Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เปเทน่าสิตำพวกแัฟอนั่นใส่ใหญ้าก็สิตำเหน,นกนันข้ารสือในขัว้วเพราอยากแห้เขาจะตายถ้าจะกับวันตาสเสร็จ้ว่มีเหรอโอ้ยพกกระย่างเอาไปเนาะไปหาแบกมัวแบกมัวหันปิ๊ดให้มูวกับปิดตัวดำๆกตัสูงเอนพกปิดมัวอินตสิปิดเ ยังสมสอบสุดท้าย,ยาได้ซ้มเลยยังทำมาหายกันนะ้อ,อ,อไนเทำียหายอตอยนหายได้นุ่มมามปลาคั่าขาดนุ่มเป็แส,สัตว์สบามดานค่ะาม,มาสามมลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็หาฮเดี่ยวไปทีเรียบร้อดน่าทุกคนสำหรับแกบสัตแกบแก็บน่าทุกคนแกบเศร้ากับสือพึ่งเขาเนาะทุกคนนี่เดี๋ยวไฮปาไหวนาะเดี๋ยวเขาเสียมาเอาเองน่าทุกคนเนาะกะห่อนห่อนหอนห่อนน่าทุกคนเนาะกะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนกะ เขาจะกรีบด,ด้วยทนะ่านี้เนาะทุกคนขอบใจทุกคนเนาะที่เขามาหับส้มนะกัเขามาติดตามเนาะทุกคนดูฝากทุกคนถ้าใคกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาใน่เด้อทุกคนเด้อนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะทุกคนเพื่อจะหับแจ้งเตือนการอัปกรีบด,ด้ใหม่ๆจากสองเนาะทุกคนเนาะนนะบ๊ายบาย